มาถึงช่วงนี้มีเรื่องเกี่ยวกับวัดอรุณนะฮะวัดอรุณราชวรารามนะครับก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าวัดอรุณค่อนข้างจะทรุดโทรมนะครับแล้วก็มี
ครับ ครับ
ถาวรวัตถุภายในเนี่ยเกิดแตกหักโค่นลงมาอย่างเช่นคอม้าที่พระปรางองค์เล็กนะฮะปรากฏว่าวันนี้รัฐมนตรีวัฒนธรรมคุณสุขุมลคุณปลื้มก็ไปตรวจดูความคืบหน้าการบูรณะคอม้าเนี่ยนะฮะแล้วก็ได้รับรายงานจากทางวัดอรุณว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะตอนที่มีฝนตกหนักแล้วก็มีฟ้าผ่าเนี่ยนะปรากฏว่ามีฟ้าผ่าลงมาที่ยอดพระปรางองค์เล็ก
ฐานจตุรมุข
ด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้นะฮะแล้วก็เลยทำให้เศียรยักษ์ที่ประดับอยู่ด้านบนเนี่ยหักหล่นลงมานี่เห็นไหมฮะ
อืม
ยักษ์ตนนี้ไม่มีเศียร
โอ้โห
เหมือนกับตนอื่นๆ เห็นไหมฮะหายไป ฟ้าผ่าเปรี้ยงแตกแล้วก็หักหล่นลงมาเลยนะฮะ
ครับ
ได้รับความเสียหายก็ตอนนี้มีการสั่งให้ทางกรมศิลปากรเร่งบูรณะอย่างเร็วนะครับก็คาดว่าน่าจะเสร็จในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับ
อืม
นี่ฮะ บางคนก็บอกว่ามันเป็นเรื่องปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเกิดขึ้นได้นะ
อืม
เออ
แล้ววัดอรุณก็ค่อนข้างจะเก่าแก่ทรุดโทรมด้วยนะฮะแ
ฐานจตุรมุข
อืม
ต่บ้างก็บอกว่าโอ้โห มันจะเป็นลางไม่ดีหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ
อืม
อืม
ส่วนแผนการบูรณะวัดอรุณนะฮะก็จะดำเนินการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะฮะปี ห้าหก เนี่ยนะฮะ สำนักโบราณคดีเสนอของงบประมาณ สามสิบเก้าจุดเจ็ด ล้านบาทตีสัก สี่สิบ ล้านบาทบูรณะพระปรางองค์เล็กสององค์นะครับแล้วก็มณฑปรายอีกสององค์ที่ทรุดโทรมมากนะฮะอันนี้ของปี ห้าหก ส่วนปี ห้าเจ็ด ถึง ห้าแปด นะครับก็จะเป็นการบูรณะพระปรางพระประธานหรือว่าพระปรางองค์ใหญ่นะครับแล้วก็โดยรอบๆของวัดด้วยนะครับรวมแล้วการบูรณะทั้งสองชุดนี้นะฮะก็จะใช้งบประมาณประมาณสักหนึ่งร้อยสามสิบล้านบาทนะครับ คุณธราพงษ์เนี่ยนะฮะ ธราพงษ์ศรีสุชาติผอ.สำนักโบราณคดีบอกว่าสาเหตุที่เศียรยักษ์หล่นลงมานะครับเพราะว่าฝนตกหนักแล้วทำให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยวิ่งไปที่สายล่อฟ้าที่พาดอยู่ตรงเศียรยักษ์ ที่ปราง ที่ปรางองค์เล็กนี้นะครับก็เลยทำให้เศียรยักษ์นั้นแตกแล้วก็หล่นลงมา ก็คือมันมีมีสายล่อฟ้าพาดอยู่ตรงเศียรยักษ์พอ
อื
ครับ
ดีแล้วพอฟ้าผ่าเปรี้ยงก็วิ่งเข้าที่สายล่อฟ้านะฮะฉะนั้นเนี่ย
ม
ขั้นตอนต่อไปก็คือต้องเอาสายล่อฟ้าตรงนี้ไปไว้เป็นที่เป็นทางให้มันเหมาะสมไม่ใช่ไปพาดอยู่ตรง
อืม
ตรงเศียรของยักษ์
ใช่ฮะ
นะฮะ
เก่าแก่มากวัดนี้
ครับ
ยิ่งใหญ่สวยงดงามนะฮะ เป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยเลยนะฮะในด้านของวัดวาอารามโบราณสถานและการท่องเที่ยวนะครับ
ใช่